Presentation งานแต่งคืออะไร วันนี้รักสุขเย็นจะมาอธิบายแบบละเอียดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ ถ้าย้อนไป 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ งานแต่งก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากพิธีการถูกไหมฮะ พอยุคที่วิดีโอเนี่ยเข้าถึงง่ายทำได้ง่ายขึ้น บ่าวสาวก็เริ่มอยากให้งานมีสีสันมากขึ้นนะครับ ก็เลยใส่วิดีโอเข้าไปในงาน ซึ่งวิดีโอในยุคนั้นก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากเป็นสไลด์โชว์นะครับที่เอารูปภาพนิ่งเนี่ยมาต่อกันแล้วก็ใส่เพลงหนึ่งเพลง พอเริ่มมีลูกเล่นมากขึ้นก็อาจจะเป็นคลิปเบื้องหลังจากการถ่ายพรีเวดดิ้งหรืออาจจะเอาวิดีโองานเช้ามาฉายในงานเย็นคือบางแขกบางคนก็ไม่ได้ร่วมงานเช้าเนาะก็ถือว่าเอางานเช้าเนี่ยมาให้แขกงานเย็นได้ดูกันไปเลย และพอต่อมาในยุคที่โซเชียลเนี่ยเบ่งบานที่สุดนะครับบ่าวสาวเนี่ยก็อยากจะมีคลิปสักคลิปหนึ่งที่จะบอกเรื่องราวความรักของตัวเอง เอาไปเปิดในงานได้ฟังเนาะไม่ต้องไปพูดบนเวที แล้วพอจบงานแล้วก็ยังเอาไปใส่ในโซเชียล YouTube Facebook ได้ มันก็เลยกลายเป็น Presentation แบบในปัจจุบันครับ ซึ่ง Presentation งานแต่งนะครับ นอกจากจะไว้เปิดเพื่อสร้างสีสันในงานแล้ว ยังเป็นเหมือนเครื่องบันทึกเรื่องราวความรักของคนสองคน ที่บ่าวสาวสามารถย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รักสุขเย็นด้วยนะครับ แล้วผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่งมาเล่าให้ฟังครับ